สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการให้บริการและการประชาสัมพันธ์ สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม มีช่องทางการให้บริการและการประชาสัมพันธ์จำนวน สิบสาม ช่องทาง ผลการให้บริการให้คำปรึกษาจำนวนทั้งสิ้น ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้ง แบ่งออกเป็นการให้บริการจากการติดต่อด้วยตนเองที่จุดบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิส คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดสองสอง ผ่านช่องทางโทรศัพท์ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดหก ผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชัน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด และอื่นๆ คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสองสี่ ผลการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยหก ครั้ง แบ่งออกเป็นการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง Facebook คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหกหก เว็บไซต์ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหกหก ไลน์ แอปพลิเคชัน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดสามสาม บอร์ดประชาสัมพันธ์ คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดสามสาม และอื่นๆ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดศูนย์สาม ด้านการพัฒนาบุคลากร สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม จัดให้มีการพัฒนาบุคลากรในช่องทางต่างๆ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ โดยในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดฝึกอบรมให้บุคลากรภายในหน่วยงานจำนวน สามสิบห้า ครั้ง ออนไลน์ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง และออนไซต์ แปด ครั้ง จัดฝึกอบรมให้บุคคลภายนอกจำนวน สิบสอง ครั้ง ออนไลน์ สี่ ครั้ง และออนไซต์ แปด ครั้ง ด้านการกำกับติดตามการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดมหาสารคาม ได้รับจัดสรรงบประมาณภาพรวม แปดพันสองร้อยหกสิบหกจุดสองแปด ล้านบาท มีผลการใช้จ่าย แปดพันสองร้อยสามสิบสามจุดเก้าแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหกหนึ่ง แบ่งเป็น งบพัฒนาจังหวัดได้รับจัดสรร สองร้อยเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ใช้จ่าย สองร้อยเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละร้อย และงบกลุ่มจังหวัดได้รับจัดสรร หนึ่งร้อยจุดสี่เก้า ล้านบาท ใช้จ่าย หนึ่งร้อยจุดสี่เก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละร้อย ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณจังหวัดมหาสารคาม ภาพรวมเบิกจ่าย เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ดห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก อยู่ลำดับที่ ยี่สิบ ของประเทศ งบประจำเบิกจ่าย ห้าพันหกสิบแปดจุดสามเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสี่สี่ อยู่ลำดับที่ ห้าสิบสาม ของประเทศ งบลงทุนเบิกจ่าย สองพันห้าร้อยสิบหกจุดสามหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดห้าแปด อยู่ลำดับที่ ยี่สิบแปด ของประเทศ งบพัฒนาจังหวัด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดเก้าเจ็ด อยู่ลำดับที่ หนึ่ง ของประเทศ งบกลุ่มจังหวัด หนึ่งร้อยจุดสี่เก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละร้อย อยู่ลำดับที่ สอง ของประเทศ ปัญหาและอุปสรรคการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ หนึ่ง คู่สัญญาดำเนินงานล่าช้าไม่เป็นไปตามแผนงานที่กำหนด สอง ส่วนราชการไม่กล้าใช้ดุลพินิจในการบอกเลิกสัญญา สาม ขาดบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านช่างหรือด้านวิศวกรรม สี่ ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม ช่วงใกล้สิ้นปีงบประมาณ ไม่สามารถดำเนินการได้ทัน ด้านการประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีของส่วนราชการ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนหน่วยเบิกจ่ายที่ต้องปฏิบัติตามเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีจำนวน แปดสิบเอ็ด หน่วย มีหน่วยเบิกจ่ายที่สามารถดำเนินการได้ตามเกณฑ์ และได้คะแนนเต็มจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด หน่วย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดศูนย์หก ด้านการพัฒนากระบวนงาน สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม มีการคิดและจัดทำนวัตกรรมใหม่ๆ โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในการทำงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เกิดผลสัมฤทธิ์รวดเร็วและประหยัด พร้อมทั้งยกระดับสมรรถนะของหน่วยงาน โดยในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดทำนวัตกรรมดังนี้ หนึ่ง ระบบบริหารจัดการข้อมูลหลักผู้ขาย Vendor Master Management System วี ทู เอ็ม เอส สอง ระบบติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายเงินทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย Disaster Audit System สาม ระบบตรวจสอบสิทธิสวัสดิการค่าตอบแทนของบุคลากรภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Welfare Monitoring สี่ ระบบฐานข้อมูลราคากลางอิเล็กทรอนิกส์ e-Local Price Database ห้า ระบบทดสอบความรู้ และสืบค้นข้อมูลด้านการเงินการคลัง เอ็ม เค เอ็น Knowledge Online ผลการดำเนินงานตามนโยบาย คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดมหาสารคาม ได้กำหนดจัดโครงการที่ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์จังหวัด หรือความต้องการของพื้นที่ มุ่งเน้นการช่วยเหลือสนับสนุน ส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี หรือวิสาหกิจชุมชนในจังหวัด โดยได้รับการสนับสนุนเงินงบประมาณจากโครงการค่าใช้จ่ายในการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้ชื่อโครงการ มหาสารคามสานพลังเปิดเฮือนขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยดำเนินการผ่าน สอง กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการเสวนาทางวิชาการ ออกบูธให้คำปรึกษาทางการเงิน ประชาสัมพันธ์ความรู้ จำหน่ายสินค้าและอื่นๆ สอง กิจกรรมลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ และให้ความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ กิจกรรมที่ หนึ่ง เสวนาทางวิชาการ ออกบูธให้คำปรึกษาทางการเงิน ประชาสัมพันธ์ความรู้ จำหน่ายสินค้าและอื่นๆ ดำเนินการระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดมหาสารคาม กิจการการเสวนาทางวิชาการ มีจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมรวม หกร้อยห้าสิบเจ็ด คน ประกอบด้วยหัวข้อเสวนาจำนวน สอง เรื่องดังนี้ หนึ่ง เรื่องเดินหน้าอย่างมั่นใจ ลุกขึ้นใหม่อย่างยั่งยืน ผู้ร่วมกิจกรรม สี่ร้อยห้า คน สอง เรื่องการส่งเสริมวินัยการเงิน การป้องกัน และแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ผู้ร่วมกิจกรรม สองร้อยห้าสิบสอง คน ร้อยละความพึงพอใจต่อกิจกรรมเสวนาทางวิชาการโดยรวม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า การออกบูธให้คำปรึกษาทางการเงิน ประชาสัมพันธ์และจำหน่ายสินค้า มีจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมรวม ห้าร้อยสิบเจ็ด คน ร้อยละความพึงพอใจต่อการออกบูธคิดเป็นร้อยละเก้าสิบ ในการนี้ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ ได้รับการอนุมัติสินเชื่อจำนวน สามสิบแปด ราย รวมวงเงินสินเชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาท กิจกรรมที่สอง ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และให้ความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบในหัวข้อ การส่งเสริมวินัยการเงิน การป้องกัน และแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ โดยลงพื้นที่อำเภอภายในจังหวัดมหาสารคามทั้ง สิบสาม อำเภอ ผู้ร่วมกิจกรรมรวมทั้งสิ้นจำนวน สี่พันแปดสิบสี่ คน ประกอบด้วย หนึ่ง ผู้ประกอบธุรกิจเงินกู้นอกระบบจำนวน สี่สิบห้า คน สอง ผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์จำนวน ยี่สิบ คน สาม ผู้นำท้องที่ผู้นำชุมชนอาสาสมัครจำนวน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คน สี่ ประชาชนทั่วไปจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน ร้อยละความพึงพอใจต่อกิจกรรมลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และให้ความรู้ โดยรวมคิดเป็นร้อยละเก้าสิบ ผลงานโดดเด่นที่รับรางวัล ซึ่งเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของบุคลากรสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม หนึ่ง รางวัลศูนย์ข้อมูลข่าวสารของทางราชการโดดเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน่วยงานผู้มอบรางวัล สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สอง สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม มีส่วนช่วยสนับสนุนภารกิจด้านการจัดซื้อจัดจ้างของส่วนราชการ ส่งผลให้จังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัล องค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มิติด้านการจัดซื้อจัดจ้าง ระดับดีเลิศ หน่วยงานผู้มอบรางวัล กรมบัญชีกลาง สาม รางวัลคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดคบจดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่ง หน่วยงานผู้มอบรางวัลกรมบัญชีกลาง สี่ รางวัลนวัตกรรมกรมบัญชีกลาง ระดับชมเชย หน่วยงานผู้มอบรางวัลกรมบัญชีกลาง ห้า รางวัลองค์กรคุณธรรม ระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบ หน่วยงานผู้มอบรางวัลกรมการศาสนา ร่วมกับจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม Happy Work Happy Life